สวัสดีครับ เรื่องเล่าก่อนแปรงฟันครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ไปกันที่ข่าวแรกแบบชอกช้ำระกำใจ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ มีการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งเป็นถ้วยใบเล็กของยุโรปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเบียเรอัลครับ เรือดำน้ำสีเหลืองจากสเปนพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้ชิงกันที่ประเทศโปแลนด์นะครับ ผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยเบียเรอัลได้ประตูขึ้นนำจากเคราร์ดโมเรโนศูนย์หน้าทีมชาติสเปน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ประตูจากเอดิสันคาวานี่ครับศูนย์หน้าชาวอุรุกวัย ก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาที ผลปรากฏว่าก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ต้องตัดสินกันด้วยการดวลลูกจุดโทษนะครับ ซึ่งทางเบียเรอัลเนี่ยยิงแม่นมาก สิบเอ็ด คนยิงเข้าหมด ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดคนสุดท้ายก็คือผู้รักษาประตูดาบิดเดเคอาร์นะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยผมดูแล้วมันซ้อมยิงจุดโทษกันมาแน่นอนครับ แต่ละคนนี่ยิงกันคมกริบนะครับ ก็จบเกมการแข่งขันครับ ก็เป็นเบียเรอัลครับของอูไนเอเมรี่ครับ สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้สำเร็จ และเป็นแชมป์สมัยที่ สี่ จากการเข้าชิง ห้า ครั้งของกุนซืออย่างอูไนเอเมรี่นะครับ ซึ่ง สาม สมัยแรกเนี่ยอูไนสามารถคว้าได้กับเซบีย่า สาม ปีติด ก่อนจะมาพลาดท่าในการชิงครั้งที่ สี่ กับทีมอาร์เซนอลที่เข้าชิงกับเชลซีนะครับ สมัยคุมอาร์เซนอล และครั้งนี้ก็เป็นสมัยที่ สี่ ของเจ้าตัว ซึ่งต้องบอกว่าอูไนคือเทพเจ้าของถ้วยใบนี้โดยแท้ครับ ส่วนทางเบียเรอัลเนี่ยผลพวงจากการคว้าแชมป์ครั้งนี้นี่คือถ้วยสโมถ้วยชิงแชมป์ระดับทวีปครั้งแรกของสโมสรนะครับที่สามารถคว้าไปได้ ส่วนโอเล่กุนนาโซชาครับก็ยังคงต้องรอคอยแชมป์แรกกับปีศาจแดงต่อไป ครับผมไปกันที่ข่าวที่สองแบบรวดเร็วครับ เมื่อคืนครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่ประกาศออกมาเมื่อช่วงประมาณดึกๆของเมื่อคืนวานนะครับ ก็เป็นข่าวการแยกทางของอินเตอร์มิลานกับยอดกุนซืออย่างอันโตนิโอคอนเต้ ซึ่งหลายคนก็แปลกใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทั้งที่คอนเต้เนี่ยเพิ่งพางูใหญ่คว้าแชมป์เกาโชเซเรียอากลับมาคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกน่าจะในรอบ เก้า ปีนะครับ ซึ่งจากการหาข้อมูลมาแล้วเนี่ยของสื่อต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่เจ้าของอินเตอร์มิลานซึ่งก็คือกลุ่มซูหนิงนะครับ กลุ่มทุนจากจีนเนี่ยต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายของสโมสรนะครับ ด้วยการมีนโยบายที่จะปล่อยนักเตะออกไปเพื่อเอาเงินเข้าสโมสรจำนวน แปดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งตัวคอนเต้เองเนี่ยไม่ยอมนะครับ ซึ่งสโมสรเนี่ยต้องการให้ทีมประสบความสำเร็จ แต่ว่าต้องการปล่อยนักเตะเพื่อเอาเงินเข้าสโมสร ตรงนี้เนี่ยนโยบายมันค่อนข้างจะย้อนแย้งกัน ก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คอนเต้เนี่ยงัดกับบอร์ดบริหารของสโมสรครับสมัยตอนออกจากเชลซีเจ้าตัวก็งัดกับบอร์ดสโมสรมานะครับทำให้ต้องออกจากทีมมาซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปว่าเป้าหมายต่อไปสถานีต่อไปของคอนเต้จะเป็นที่ไหนนะครับส่วนอินเตอร์เนี่ยตอนนี้มองตัวแทนของคอนเต้ที่จะมาทำทีมในฤดูกาลหน้าไว้สองคน ซึ่งมือวางอันดับหนึ่งก็คือซิโมเน่อินซากี้ครับกุนซือทีมอินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมลาซิโอนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนก็เป็นกุนซือที่เรียกได้ว่าเนื้อหอมมากเลยตอนนี้ก็คือแม็กซิมิเลียโนอาเลกรีนะครับอดีตกุนซือยูเวนตุสนะครับ ก็มองสองคนนี้ไว้นะครับส่วนคอนเต้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะตกงานไม่นานนะครับก็ตอนนี้ก็รับค่าชดเชยไปเจ็ดล้านปอนด์แล้วก็น่าจะหาทีมใหม่ได้ไม่ยากก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าคอนเต้จะไปที่ไหนนะครับไปที่ข่าวที่สามครับข่าวสุดท้ายของวันนี้ เป็นเรื่องของกุนซือเหมือนกันแต่นี้เรียกว่ายังไม่เป็นทางการแต่ก็เกือบจะ official ละก็เป็นฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเจ้าเดิมครับนักข่าวเจ้าเดิมที่เรื่องการซื้อขายเนี่ยไว้ใจก็ได้เลยว่าค่อนข้างชัวร์นะครับก็ตีข่าวให้ข่าวมาว่าซีเนดีนซีดานเนี่ยยอดกุนซือชาวฝรั่งเศสของสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ย ตัดสินใจแยกทางกับสโมสรแล้วเป็นที่เรียบร้อยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเช่นกัน ซึ่งเหตุผลเนี่ยก็เป็นเพราะว่าซีดานเนี่ยน่าจะรับผิดชอบกับผลงานที่พามาดริดจบมือเปล่าไร้ถ้วยแชมป์เลยในฤดูกาลนี้เป็นครั้งแรกในรอบสิบปี ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็คือสื่อหลายเจ้าก็มองว่าสถานีต่อไปที่ซีดานจะไปคุมทีมเนี่ยน่าจะเป็นยูเวนตุสซึ่งเป็นสโมสรเก่าที่เจ้าตัวเคยเล่นให้สมัยเป็นนักเตะ นะครับแล้วก็สถานการณ์ของอันเดรียปิโลที่ยูเวนตุสก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักปีนี้พาทีมจบแค่อันดับที่สี่นะครับก็เป็นไปได้ว่าซีดานเนี่ยอาจจะเข้าไปทำทีมยูเวนตุสหรือมองอีกแง่หนึ่งอาจจะเข้าไปทำทีมชาติฝรั่งเศสหลังจบการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งจะเข้าไปแทนดิดิเย่เดชองซึ่งก็อาจจะวางมือหลังจบยูโรนี้ก็ได้นะครับก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับว่า อดีตยอดนักเตะอย่างซีดานเนี่ย จะไปคุมทีมที่ไหนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับข่าวคราว ก็เหมือนเดิมครับวันนี้ ก็สนับสนุนผู้สนับสนุนหลักของเราก็นี่ครับเสื้อ พิธีกรสวยๆเหมือนเดิมไปชมกันได้เลยที่ฟุตบอลแปดแปดแปดครับทาง Facebook แล้วก็ทาง Instagram นี่ครับ Libero Kiss นะครับเข้าไปดูกันได้เลยครับผมก็สำหรับวันนี้ เรื่องเล่าก่อนแปรงฟันครับก็ต้องขอลาไปก่อนอ่ะสุดท้าย ฝาก อี พี ที่หกนะครับเรื่องของ เป็นชื่อ อี พี ที่ว่าเกียรติยศคาบน้ำตาซีซั่นสุดดราม่าของหลุยส์ซัวเรสนะครับฝากไปชมกันได้ฝากไปชมไปแชร์กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ